มาแล้วพี่น้อง แกะแล้ว ปาดออกมาแล้ว นี่มันก็จะเป็นจั่งซี้ ตอนปาดบ่ทันได้เฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ย้านมีดเลยนะมือ เดี๋ยวสิเสียศูนย์ เนี่ยเราจะเอาในมันไว้ มันไว้ปลูกอีก
แม่มา มา เอาช้อนมา
นี่ เอา หนูอันนี้เด้อ หนูควัดเอาในออกให้แม่เด้อ ค่อยๆ เด้อ เนี่ย เอาแต่ในออกเด้อ
โอเคจ้า
เบิ่งน้องอันนั้น
เอามีดออกก่อนเถอะ
<laughs> เอามีดออกก่อนเถอะ ว่าซั่น ย้านมีดบาดมือ เฮ็ดกลมๆ บ่เป็นดอก เดี๋ยวมันสิบ่กลมให้ มันสิบ่กลม สิอับอายขายหน้าชาว FC สี่เหลี่ยมก็แล้วกัน มันสิเลื่อนเอามือ มีดนะ อันกระดูกแตกหัวก็สิเซาไป แต่ว่าดิฉันใส่มือซ้ายด้วยนี่ อันกระดูกแตกอันนี้ดิฉันถนัดซ้าย ซอยบ่ได้
แล้วหนูถนัดไหนรู้ไหม
ถนัดอะไร
ขวา
ถนัดขวา หนูถนัดขวา อู้ ทำแบบนั้นไม่ได้ลูก แบบนี้ เออ หนูต้องเอา หนูเอาข้างในก่อน อันนี้แม่จัดการเอง เออ
เอาเม็ดออกอย่างเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ เอาเม็ดออกให้แม่ เออ ค่อยๆ ทำดูสิคะ น้องอนามันช่วยทำ
เราออกยากเหมือนกันนะเนี่ย
เอาออกยากไหมคะ
เอาออกยาก
นะคะ
แต่มันก็ง่ายดี
เขาอาจจะทำไม่สวยนะคะ แต่ว่าเราก็ค่อยมาเก็บงานตามทีหลังเอา ให้พอให้ลูกเราได้ ให้เขาได้แสดงออกนะคะ ให้เขาได้แบบได้เฮ็ดนำเฮานะ เป็นกิจกรรมในครอบครัว
โอ้ยนะ
แม่นี่ต้องระวังเรื่องมีด นั่นก็ถือมีดบาดเลิกเข้าไปแล้ว
มีดบาดทุกบ้านนั่นแหละ
มีดบาดทุกวัน บ่เอาบาดแล้วบาดทีนี้แม่บ่ให้มีดบาดอีกดอก มันอันตราย
แม่ นี่คืออะไร ฟักทอง อันนี้มันคือทอง ฟักทองไม่ใช่เหรอ
เม็ดฟักทอง นี่เห็นไหม
ฟักทอง มันทองมาก
ผมบ่ได้เฮ็ดสี่เหลี่ยมออกอยู่นั่นนะ
แม่ คือฟักทองไม่น่ามันชื่อว่าฟักทองนะ
เออ เพราะอะไรอ่ะ เพราะทำไม
ฟักทิง
เพราะอะไรเขาถึงชื่อว่าฟักทองเนี่ยฮะ
มันไม่ใช่ทองจริงๆ
โอ้ มันเหลืองๆ ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ฟักหลอง
ฟักหลอง
ฟักเหลือง
ว่าเฮ็ดไว้ คุณยายบอกว่าเฮ็ดไว้เพื่อน้องไผ่แหน่เด้อ ว่าซั่น เพื่อหลานแหน่เด้อ ว่าซั่นว่า บอก โอ้ย เพิ่นก็ได้ ดิฉันก็จะพยายามอยู่จ้ะ
นี่นะ
มันยากตอนอันเอาในออกนี่แหละพี่น้อง
ออกยากมาก
ตอนเฮ็ดอันอิหยังก่อน มันก็บ่ได้ยากดอกค่ะ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาอยู่
ใช่แล้ว มันก็ใช้เวลา
ก็ใช้ความประณีตนะ ค่อยขูดเนาะ น้องอนามันเนาะ เนาะ เดี๋ยวแม่ขูดต่อเองนะ ถ้าเราทำได้แค่นั้นนะ มันเป็นหน้าที่ของแม่ต่อ
โอ้โห แม่
จ๋า
ดูตรงนี้ดิ
ขอบคุณจ้า ไหน
ไม่เป็นหมื่นนะเลย
โอ้ ดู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  เขาเมืองน้องอนามันเฮ็ดไว้
ไม่เป็น